สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นำเสนอนะคะ ผัดวุ้นเส้นเนาะรวมผักโละตู้เย็นพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ ลองชิมดิเรียกสามีมากิน อาหารกลางวันวันนี้วันที่เท่าไหร่โฮเฟวันนี้วันกระดักซับกระดักพันดัก
Zaterdag.
วันนี้วันเสาร์นะคะ
Zaterdag.
อากาศก็มืดๆครึ้มๆอืม จะไปไหนก็ไม่ได้เนาะ มาดีกว่านะคะ จัมโบ้ ผัดวุ้นเส้นเน้น กินเล่นก็ได้นะคะ กับข้าวก็ดีนิ่มๆอย่างนี้ กินทั้งครอบครัว อืม ชิมก่อนนะป๊าป๊าโอเคไหม
Weet nog niet. Ciao.
อืม รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่เข้มข้นเนาะ สำหรับยายจ๋าก็
ทำไม
Mm.
กินได้ แต่ว่าไม่แซ่บนะคะ
Uh,
เมนูนี้ เมนูเอาใจคุณสา
my bed.
ไม่เผ็ด
Mm.
ป๊าป๊าจะเอาพริกไหม
Pik, niet mooi pik.
พริกด้วยเอาพริกด้วยเอาพริกด้วย
อืม เมนูวันนี้ไม่เผ็ดนะคะ เอโตมัสอะ มะเขือเทศ สามีชอบเวลาผัดผักผัดวุ้นเส้นนะคะ เมนูตามขอ
ทำไม
อืม
Moet nog een eitje bij is beter.
อืม มีการถามว่าไม่มีไข่เหรอ ผัดวุ้นเส้นวันนี้ไม่ได้ใส่ไข่ป่ะป๊า อืม กินเล่นก็อร่อยนะยายจ๋าชอบกินเล่นแบบเนี้ย
Oh.
อืม Je eet gewoon zonder les. อืม ไก่ทำไมยายจ๋าไม่ชอบอกไก่นะคะ เพราะอกไก่มันจะแห้งเนาะ เวลาเราแล่ขาไก่อย่างเงี้ย มันจะมีกึบกึบ เอ็นเอ็น อร่อยกว่านะคะ
Ik heb champignon bij gedaan, hè.
อือฮึ
Champignon bij gedaan, hè.
นี่ ถามหาเห็ดอีก <laughs> ยู
Het warm een beetje.
จะ อืม ยูจะให้ใส่ทุกอย่างเลย อิตเตอร์เฟสนะ
Mm.
อืม อร่อยไหม โอเคป๊าป๊า
Alright.
อร่อยครับ ป๊าป๊าชอบกินอาหารไทย ป๊าป๊ากินเผ็ดได้ เผ็ดเผ็ดผัดกะเพรานะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินได้ถึงเจ็ดเม็ดเลยนะคะสามียายจ๋า อืม มุดเคนแรดเอแต่อืมไม่ต้องกินข้าว <laughs> กินเล่นอย่างนี้อร่อยกว่า กินข้าวมันต้องไปกินกับแบบพริกแซ่บๆสำหรับยายจ๋านะคะ อืม อยู่เมืองนอกเลี้ยงฝรั่งอาหารจานเดียวเด้อพี่น้องเด้อผัดก็ผัดจานเดียว <laughs> แกงจืดก็แกงจืดหม้อเดียวนะบ้านยายจ๋า อืม แซ่บ แซ่บแบบจืดๆ แต่ป๊าป๊าโอเค อืม เนาะ <laughs> ป๊าป๊าเติมพริกไหม
Pikanter maken vond ik, hè.
อืม
Een beetje chili tussendoor.
อ่าทำไมไม่ใส่พริกด้วยพะนะ <laughs> ฝรั่งนี่ก็ได้ อืม อืม ก็ไก่ วัดปะปาดูนฟันดาก
ไม่รู้
ไม่รู้ป๊าป๊าถอนหญ้าหลังบ้านให้หมาม้าลูก ป๊าป๊า auto kaputt อืม What is kaputt
Is hij is hoe gaan we doen?
เขาบอกว่ารถเสียต้องไปส่งวันพุธนู่นนะถึงจะเข้าอู่ได้นะคะ อืม เสียเงินอีกแล้วป๊าป๊าของเราเนาะ
Nee.
อืม
Gaan we nou doen?
ไปได้ยังไงรถป๊าป๊าเสียขับไม่ได้
Hoe gaan we dan?
Hoeveel dat moet naar Kalas woensdag ต้องไปวันพุธนะ คะ
Woensdag of donderdag. Donderdagmorgen gaan ze eraan beginnen.
อื
Dus, uh.
ม ตอนนี้ไม่มีรถแล้วป๊าป๊าต้องขึ้นรถเมล์ไปทำงานแล้วพี่น้องจ๋า หรือว่าเอารถลูกสาวไปนะคะ เสียเงินอีกแล้ว เห็นบอกว่าพันกว่ายูโรเหมือนกัน ไม่รู้อะไรเสีย เนาะเพราะรถเราก็สิบสี่ปี veertien jaar แล้ว
Mm.
มองดูรถใหม่ยายจ๋าบอกอย่าหาเรื่องเลยขับได้ขับไปก่อน <laughs> เพราะเราจะต้องวางแผน อ่า เตรียมพร้อมไว้ อ่า ทำหลังคาบ้านอยู่นะคะ ช่วงนี้
Zet je geven vernieuwen?
อืม เราฟังบริษัทเข้ามาประมูลไว้เนาะ เจ้าแรกเข้ามาแจ้งไว้แล้วนะคะว่า สามหมื่นสี่พันกว่านะคะ ยูโรเนาะ เกือบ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 สามหมื่นห้า อืม แต่ว่าอีกสามเจ้าที่มาวัดนะคะ ยังไม่ตีราคาราคามาให้เนาะ บอกว่าจะส่งมาอาทิตย์นี้ ก็ดูกันว่ามันจะได้ถูกขนาดไหน เพราะที่นี่ อ่า เขาเรียกว่าทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนี่บอกเลยว่าโห เตรียมตัวนะคะ เงินทั้งนั้น แล้วนี่เขาเพิ่งจะเข้ามาประมูล รอคิวทำก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ทำไหมเนาะ ได้ยินราคาได้โอ้โห แค่หลังคานะพี่น้องจ๋า แต่มันต้องเปลี่ยนทุกอย่างเนาะ แล้วก็เพิ่มหน้าต่างด้วย อ่าทำห้องใต้หลังคาตรงโรงรถด้วย มันก็เลยตีราคาประมาณ สามหมื่นสี่พันกว่าๆเกือบสามหมื่นห้านะคะ โอ้โห คิดถึงช่างบ้านเราเนาะ ถ้ามีพี่น้องบ้านเรามาทำได้ เอามา เอามาช่วยทำได้นี่จะดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่ช่างนะ คิดเป็นเงินเป็นทองตามสั่งเขาเลยนะคะ ไม่ว่าช่างไม้ช่างปูนทุกอย่างเนาะ เขาทำงานบริษัทแล้วเขายังมารับพิเศษ อ่า ที่ทำพิเศษได้นะคะ พวกนี้เนาะ อย่าดูถูกนะคะ เมืองไทยงานก่อสร้าง อืม ดู ดู ดูต่ำนะคะ แต่อยู่ที่นี่บอกเลย โอ้โห เขาเรียกว่าเลือกได้เลยนะ ตามราคาเลยนะคะ เล่นตัวได้เลยนะ ไม่ว่าช่างอะไรทั้งนั้นนะคะ อืมก็รอติดตามต่อไปว่า สามท่าน สาม อีกสามบริษัทที่ประมูลไว้นี่จะตีราคาเท่าไหร่ แล้วปีนี้ จะทำ จะทันได้ทำไหมนะคะ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราเนาะ เพราะเราทำไม่เป็น <laughs> อืม บ่นยาแล้วนะคะ กินไปคุยไป ป๊าป๊าหมดจานละเป็นอาหารมื้อแรกของวันนี้นะคะ วันเสาร์ ตอนสิบเอ็ดโมง ครึ่ง ก็โอเคนะคะมันไม่เผ็ดเนาะ ทำมาเป็นอาหารเช้าได้เลย แบบเช้าจัมโบ้นะ <laughs> อืม อืม โอเคไหมป๊าป๊ากินเล่นปะ
อืม
เอสมา อืม มาม่าใส่กะหล่ำเยอะยุบแล้วก็เหลือหน่อยเดียว อิ่ม <laughs> อิ่ม
Bye.
อืม โอเคนะคะ คลิปนี้สองตายายก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวต่างแดนบายยายจ๋าเนาะชีวิตบ้านๆอยู่เมืองนอกอืมกับอาหารลาวๆอาหารบ้านๆของเรานะคะสามีก็ชอบกินด้วยนะคะโอเคป้าป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ